ผมลองแผ่นที่สั่งซื้อนะครับ แผ่นนี้เป็นแผ่นลงไฟล์เซฟตัวละครครบของเกม Kamen Rider 5 ภาคนะครับ ไม่ใช่แผ่นเกมนะครับ ดังนั้นเอาแผ่นนี้มาเปิดเล่นเกมไม่ได้นะครับ แผ่นนี้นะครับสำหรับลงไฟล์เซฟตัวละครครบนะครับ ใส่ Memory Card Play 2 นะครับแบบนี้นะ ซึ่งตัวนี้ผมไม่ได้ให้ไปนะครับ ก็คือใส่ลง Memory Card Play 2 ของคุณอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เอา Memory Card Play 2 ของคุณที่ลงไฟล์เซฟตัวละครครบ 5 ภาคนี่แหละครับ เอาไปเสียบ แล้วก็ใส่แผ่น เกม Kamen Rider ที่คุณมีอยู่นี่แหละครับ เปิดขึ้นมาแล้วมันจะโหลดไฟล์เซฟตัวละครครบขึ้นมาให้เล่นนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับว่าเมมผมมีเซฟเกม Kamen Rider อยู่ไหม ถ้ามีผมจะลบออกนะครับ แล้วเดี๋ยวจะสอน วิธีการลงให้ดูนะครับ ซึ่งวิธีการลงขั้นตอนจะอยู่ด้านหลังนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะสอนตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเปิดเช็คให้ดูก่อนนะครับ ฝาที่ผมไม่ปิดเนื่องจากเดี๋ยวผมต้องใส่แผ่นอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่กดปิดนะ เพราะถ้าผมกดปิดแล้วหัวอ่านมันจะเคลื่อนครับ ก็เลยปล่อยไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ให้เช็คดูก่อน ไม่มีนะครับ ในนี้ไม่มีเซฟเกม Kamen Rider อยู่เลยนะครับ สักภาคหนึ่งนะครับ ไม่มีนะดังนั้นนะครับ พื้นที่ตรงนี้ต้องมีให้เหลืออยู่ประมาณ 320 ขึ้นไปนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่พอเซฟนะครับ ถ้าคุณมีเซฟเดิมอยู่ก็ลบทิ้งไปเลยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ต้องดูด้วยนะครับ ถ้าพื้นที่ไม่พอมันลงไม่ได้นะฮะ ถ้าเห็นว่าพื้นที่ไม่ถึง 320 คุณก็ต้องลบไฟล์เซฟเกมอื่นออกนะครับ เพื่อให้มันเหลือเกินนะครับ โอเค ก็ใส่แผ่นเหมือนใส่แผ่นเกมเลยนะครับ ปกติเลย นะครับ เมมเซฟควรใช้เมมแท้นะครับ เมมก๊อปบางตัวมันเซฟเกมไม่ได้นะครับ แล้วก็ การต่อสัญญาณภาพนะครับ เครื่อง Play 2 เข้าทีวี อุปกรณ์ตัวนี้จะใช้กับตัวแผ่นโปรแกรมไม่ได้นะครับ ภาพมันจะไม่ออกนะครับ เวลามันเข้าโปรแกรมนะครับ แล้วก็สาย component 5 หัวเขียวน้ำเงินแดงขาวแดงภาพก็ไม่ออกนะครับ ต้องต่อด้วยสาย AV เท่านั้นนะครับ เหลืองขาวแดงนะครับ เหลืองขาวแดงนะ3หัวแบบนี้นะครับ ไม่งั้นเวลามันเข้าหน้าโปรแกรมตัวนี้มันจะไม่ออกนะครับ เมื่ออยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ ให้กดเลือกมาที่ Memory Card Manager นะครับ ตรงนี้นะ สีเขียวตรงกลาง แล้วกดปุ่มกากบาทครับ คำสั่งแรกเลยครับ กดกากบาทครับ Install Infinity Manager กากบาทนะครับ ข้อความมันเปลี่ยนไปแล้ว Install Error นะครับ กดปุ่มกากบาทอีกทีนึงครับ เลือกคำสั่งที่2นะครับ Install Application กดปุ่มกากบาทนะครับ กดไปแล้วปุ๊บข้อความมันยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ถ้ากดแล้วเปลี่ยนเลย อันนี้แสดงว่ามันก๊อปไม่สำเร็จนะครับ เพราะมันต้องรอมันก๊อป ตอนนี้มันกำลังรอมันก๊อปไฟล์ลงใส่ Memory Card อยู่จนมันก๊อปเสร็จข้อความถึงจะเปลี่ยนนะครับ กรณีกดปุ๊บเปลี่ยนเลย อันนี้แสดงว่าเมมเสียบไม่ดีไหม เมมมีปัญหาไหมเมมเทียมไหมพื้นที่เต็มไหมอะไรประมาณนี้ทุกอย่างจะอยู่ที่ memory card หมดเลยนะครับ ถ้ามันก๊อปเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นข้อความทันทีเห็นไหมครับ นะครับถ้ากดเข้าไปมาปุ๊บแล้วเปลี่ยนเลยอันนี้ไม่ใช่แล้วครับอันนั้นก็คือเช็คที่ mem save คุณเลยครับว่าเกี่ยวกับ mem save ทั้งหมดนะครับโอเคนะครับข้อความเปลี่ยนแล้วกดกากบาทเลยครับ โอเคนะครับขั้นตอนเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูนะครับไฟล์เซฟที่ ผมไม่มีตอนแรกนะครับแต่ตอนนี้มันมีลงมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับมาแล้วนะครับตัวนี้เลยคาบุโตะเห็นไหมครับแล้วก็ฮิบิกินะครับแล้วก็ไคแม็กแล้วก็เบส แล้วก็ไฟ นะครับเมื่อกี้ไม่มีนะครับตอนแรกที่ผมเปิดให้ดูแล้วไม่มาอันนี้ครับ1 2 3 4 5เนี่ยครับลงมาแล้วทั้งหมด5ภาคนะครับพอมันก๊อปเสร็จแล้วมันจะขึ้นโลโก้โชว์รูปแบบนี้เลยนะครับก็ เอาไฟล์เซฟตัวนี้แหละครับ ไปใช้กับแผ่นเกมของคุณเองเลยเพื่อโหลดเซฟตัวละครครบขึ้นมาเล่นนะครับ จะลบจะลงกี่ครั้งก็ได้ครับไม่มีปัญหา มีปัญหาอย่างเดียวคือจนกว่าแผ่นพังหรือเซฟมันเจ๊งเซฟมันเสียนี่แหละครับดังนั้นลงกี่ครั้งก็ได้ครับ โอเคนะครับตัวแผ่นไม่มีปัญหาใช้งานได้นะครับ